สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยครับผมวันนี้มาพบกับผม Merchanz ซึ่ง มาที่เซิร์ฟต่างประเทศอีกแล้วมากันดู การแข่งของทีม Bad Monkey Game กับทีมConnect in Paris เนี่ยโอ้2,000 2,000ทั้งสองทีมเลยดูแล้ว โอ้โหนี่ไม่แพ้เลยไหนก่อน โอ้ยเซิร์ฟนอกมันสามารถ อัปโหลดไอ้นี้ได้ไอคอนได้แจ่มมากเลย เนี่ยโอ้โห ดูเอาไอคอนของทีมนี้ออกมาเป็นแบบ อย่างเงี้ย คุยเท่แล้วแบบว่า ไอเฮียนี่ไม่เหมือนใครเลย <laughs> คือแบบว่าเป็นรูปฟอร์ดบูฟอะแล้วก็ใส่สีเอา เนี่ย โอ้สวยปะล่ะ อ่ะลืมพูดไปเลยว่าเขาเลือกฮีโร่อะไรมากัน โอเคตอนนี้เข้ามาในเกมแล้วก็ปิดกล้อง ก็ นี่เลยเนี่ยมาดูทางฝั่งลิเจียน นี่ฮะมีเลือก โอฟิเลีย ที่สองเป็นแม็กมันทางคนที่สามเป็น บับเบิ้ล ที่สี่เป็น แอปเซอรี่แล้วก็สเกลครับสเกลออก อ๋อได้หวาดมาทั้งหมด4อันเลยฮะตอนนี้ ซึ่งน่าจะ เนี่ย การเอาของวางใส่ลิงแล้วก็เอาใส่ตัวจะกลายเป็น ของของเรา เห็นไหมตอนแรกจะมีไอ้รูป borrowing form เป็นการยืมมาจากคนนู้นคนนี้เนี่ยเรามาพูดต่อฝั่ง Hellborn มี Solstice นะแล้วก็ Engineer Pebble Kraken แล้วก็ Sorcerer ตอนนี้ไม่เห็นคุยอะไรกันอ๋อช็อตเอา สตอมปาฟอม ซิโบ โอ้ คือนี้แบบว่า ไอ้พวกนี้มันจะทำ MMR 2008 ตอนนี้สเกลวิ่งเข้ามาแล้วปิดนี้ก่อนโอเค วิ่งเข้ามาแล้วก็ปักหวานนี้เลยครับ เพื่อไม่ให้โซสติสได้ฟาร์ม ปักหวานไปแล้ว ซูมภาพออกก่อน อู้ เอา Engineer เห็นหรือเปล่า ชัดเจนครับ โอ้โหแล้วกดมานานแล้วโดนยิงไปเมื่อกี้เสียดายเลย นะเขามีหวาดปักหวาดตรงนี้ตอนนี้ข้างล่างเลนล่างเจอคาเคนกับเต่านะฮะส่วนในป่าเป็นโอฟิเลียแล้วก็ตรงกลางเป็นเปเบิลเอนจิเนียร์กับ แม็กมัสแอปเซอรี่ โอ้ my god ส่วนเลนบนนะเป็นโททิเลอร์โอ้โหโททิเลอร์แครี่ด้วย ซึ่งเจอกับสเกลนั่นเองครับส่วนในป่าเป็นโซสติกซึ่งโดนสเกลหวาดแกล้งไว้หมดเลยครับนี่ครับเพียบเลยเรียกว่าโอ้โหไม่มีที่ฟาร์มเลยดีกว่า เนี่ย ในกลางโอ้มีการตอดกันนะเปปเปิลเหลือเลือดครึ่งหลอดแล้วตอนนี้ เปปเปิล โททิเลอร์ด้วยระยะยิงที่ไกลกว่าไล่ยิงแล้วก็สเกลอ๋อสเกลออกโหกินต้นไม้มา8อันเลยครับ อันนี้เป๊ปเบล1มาโดนกด ดูเหมือนจะมาโดนกดทั้งคู่ด้วยหรือเปล่าจังหวะนี้ นี่ฮะ skill 1ของแรปเซอรี่นี่แรงมากเลย skill ชื่อ skill อะไรนะ สแคช สตาร์สตาร์โอ้อ่านไม่ออกสตาร์ตโต้หรือ skill สแคชแผ่นนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ดู GVM ครับ โอ้สเกล GVM 100เนี่ย เป็นถึงความลำบากของโซซิสเลยเพราะว่าโดนสเกลหวาด ไปหมดเลย นะก็เลยต้องมาฟาร์มในที่อูแล้วเจอคีปแคทแมนด้วยครับอันนี้เลนบนว่าไง ตอนนี้ก็2 นาทีแล้วออกไปตัดรูแล้วเอนจิเนียร์กับแรปซลี่ครับโอเค น่าจะโดนหรือเปล่าน่าจะโดนหรือเปล่า มีปัญหาหรือเปล่า เดี๋ยวนี้แน่นอนนะครับเปเปอร์ stun ไปแล้ว เทคเอาไว้มาโอ้มีโซติสวิ่งเข้ามาชาร์จโอ้ไม่มา stun สวยมากเลย stun 2ตัวแล้วก็ใครครับตอนนี้ใครเป็นใครงงอู้แรปซลี่ล่วงไปแล้วเป็นคนแรกครับ ซึ่งหมัดของเปเปอร์แรงมากครับทุบหน้ายุบเลยทีเดียวตอนนี้โซติสก็กลับไปฟาร์มแล้ว โอเคมาดู เลนบนโอ้เลนล่างลืมดูอ๋อเป็นเต่ากับ คาเคนนะตอนนี้ GM ก็พอๆกันเลย ซึ่งแบบอยู่กันอย่าง พอดิบพอดีครับ ตอนนี้ก็กดขวดยาไปแล้วเลนกลางวะ กดผิด อ๋อเต่ามาออกไอเทมมาเป็นขวดแล้ว ทีนี้ละคาเคนโดนต่อไป ไปรุ่นเลนกลางครับ โอ้เปเปิลโดน โอ้โหอย่างนี้ไม่รอดแน่นอนครับเอนจิเนียร์จะตายด้วยหรือเปล่า โอ้ แมงบัสน่าจะ stun ไปเมื่อกี้แล้วก็ มีโอฟิเลียออกมาช่วยนะครับแล้วก็สแคตแพนชตายหาไปแล้ว ตอนนี้โซซีก็เริ่มมีที่ฟาร์มกันแล้ว โอเคมาดูเลนที่บวกกันบ่อยๆกันดีกว่า ปัง เต่าทำไมเขาอัพ1-2กันงง เนี่ยตอนนี้รูนจะเกิดแล้วมีการเอา skill มาขวางไว้อะ โอเคเป็น rune ปลอบใจนะฮะ rune จริงนี่เป็นโอฟิเลียมายืนเฝ้าไว้แล้ว อ๋อมีการร้องขอจากบับเบิล บอกขอ rune ได้ไหม เนี่ยเดินมาเก็บแล้วก็เดินมาเลนกลางครับเลนกลางน่า หลอกครู มีขาเคนก็เวล5แล้ว มีเวล5กันหมดแล้วฝั่ง นี้ โอ้ตอนนี้ โททิเลอร์กับสเกลนี้ พอๆกันแล้วสามารถกดกันได้เพียงแต่ว่าสเกลไม่ได้กีฟแต่ได้เวล CPM มี100 กว่า ดูไอเทมกันดีกว่า นี่ไม่ออกเป็นของใหญ่ๆเลยฮะโอ้ตอนนี้แมงมัสตันเปิดไปที่เปเปอร์ครับ เอนจิเนียร์เข้ามาสกิลสกัดไว้ มีเทคเอาไว้ครับรอดหรือเปล่าสเกลเข้ามาเคาะได้ทีเดียวเองรอดครับ โอ้ เฮ้ยใครทักกาลีน่าใครทักกาลีน่า เล่นเซิร์ฟนอกมันไม่ใช่ Garena นะคือถ้าเซิร์ฟต่างประเทศมันจะเป็นเข้าแบบ เหมือนเข้าเกมออนไลน์ทั่วไปอ่ะที่ว่าใส่ ID ในเกมฮอนเลยผมเปิดฮอนปุ๊บใส่ ID เข้าเลยคือไม่ต้องผ่าน Garena เพราะว่าเซิร์ฟนอกไม่มี Garena โหตอนนี้มีเต่า3ตัวอยู่ข้างล่างมีเต่า5 5 6นั่นเองครับ อันนี้ S2 โห S2 ด้วย เพื่อน K2 เนี่ยเลย เงียบ อ๋อโอ้ตอนนี้ครับสเกลเดินมามองอ๋อมีฟาร์ม เห็นเปเปิลน่าจะเห็นวาด มีวาดฟ้าตรงนี้น่าจะเห็นสเกลมาต้อมๆมองๆอยู่ นะดูการวาดของเขาก็ดีกว่า สเกลอัพสเกลแบบว่าไม่อยู่เลยนะพยายามวิ่ง วิ่งไปวิ่งมา ทำท่าทีจะมาช่วยตอนนี้ก็กลับไปเลนไปฟาร์มต่อน่าจะให้เวล6มีซูมั้งน่าแหกแน่นอน อันนี้เบเบิลไปไหนวะ โอ้กลับบ้านนี่ครับออกมาเป็น มาออกของแล้วก็เดินโอ้เดินกลับไปกลับมานี่ ตอนนี้ได้ทิ้ง Engineer ไว้อยู่กับเลนคนเดียวอย่างนี้ไม่ปลอดภัยแน่ๆโอ้แต่โซมายืนรออยู่ฮะเนี้ยสเกลมาหวาด ทิ้งไว้เลยบอกว่ามึงห้ามฟาร์ม นะเจ๊ ซึ่งตอนนี้สเกลก็เดินมาสอดแนมเห็นโซแน่นอนนะครับ จังหวะนี้ ซึ่งแรปเซอรี่น่าจะเป็นเป้าหมายของฝั่งเฮบอลแล้วก็โอ้ตัวนี้เปเปอร์ stun เข้าไปมีการ take away ออกมาแล้วก็นี่ฮะ โอ้แปลงว่า stun สวยมากแล้ว stun 3ตัว เต่าว่าไงครับ ได้ยิงเฉยๆโอ้ take away ไปครับ ไม่กอด ซึ่งเมื่อกี้มีการฮิวจากโอฟิเลียมาด้วยครับโอ้โหยิ่งแบบว่าเป็นการไปที่ สุดยอดจริงๆ เราไปดูกันอีกครั้งไหมหรือว่าไม่ดี ผมอยากดูอ่ะ โอเคผมดูดีกว่า นี่ฮะมาดูกันช้าๆอีกที นี่ฮะ คือเปเปอร์ stun ไปแล้วก็ เนี่ย take away มาที่แมงบัตแล้วก็มีโซสติทวิ่งเข้ามาครับ stun ป้าบแมงบัตเนี่ยได้ฮิวจากโอฟิเลีย stun 3ไปตัวโอ้โห วันนี้ แล้วก็อีรับชั่นใส่หน้าไปแล้วแล้วมีเต่า warp ออกมาครับ ตายไปแล้ว2ตัวแล้วก็เนี่ยเต่าเข้ามาเก็บยิง ยิง โอ้ต้องปล่อยมือเลยครับจังหวะนี้ สุดยอด โหแมงมัดที่ทำสวยมากเลยทำงามงามหน้ามากเลยครับ เล่นโดยลิมผมอวยคนนี้ว่าคนนี้ไอดอลเล่นเก่งมาก <laughs> อวยคนนี้มากๆอ๋อนี่เต่าครับเชลเซิร์ฟขึ้นไปข้างบนครับ มาเอาคีป นี่โททีเลอร์เลนบนก็เพื่อนเขาออกกันขอดันป้อมหน่อยแล้วกันไม่ไปออกกับเขาดันป้อม ปิดตรงนี้ก่อน ตอนนี้ก็เข้าสู่โหมดฟาร์มอีกรอบแล้วอันนี้ก็ Engineer มาช่วยข้อแคะ ซึ่งเป็นการหว่านนั่นเองครับ Engineer เดินเข้ามาในซอกเดินเข้ามาหว่านนะเพื่อความปลอดภัย สงสัยไม่กล้าลงมาแถวๆนี้เพราะว่ามีหวาดจากฝั่งตรงนี้แล้วก็แมงฟัดยืนด้วย Engineer ลงมาคงตายห่าแน่นอน <laughs> ตอนนี้มาอยู่เลนสองคนอีกแล้ว ต้องเก็บอยู่ในเลนนี้เลย เจ้าเติมยาแล้วก็เดินดูครับจังหวะนี้ โอ้ มีการโหวตเพราะจากฝั่งเฮบบอลนะ น่าจะเน็ตหลุดหรือเปล่า โอ้ตอนนี้สเกล โอ้ตายโหงไปแล้วครับ มีการหยุดให้ตกใจเล่นนะ หยุดแล้วก็ฆ่าแล้วก็ค่อยโพสต์ getting design อ่ะ getting constant DC งงครับทีนี้ คือเมื่อกี้น่าจะเป็นนี่ฮะโซสติ๊กใช้ cooldown ulti ไปน่าจะชาร์จใส่หน้าสเกลไปเต็มๆแล้วก็พุ่งมาฮะ แล้วก็ เนี่ย โทเทเลอร์สกิลป้าป้าใส่แน่นอน แล้วก็มีอ๋อมีดัตด้วยครับแน่นอนไม่รอดผมกอไปตอนที่อันพอร์ตเลยแล้วก็แล้วกัน โอ้ เนี่ยอันพอร์ตแล้ว เขาคุยอะไรกัน เกี่ยวไป3ทีงึกงึกงึก แมงมัดทุบทุบ ตอนนี้แมงมัดมีเงินเก็บอยู่อ๋อ200ครับดูไอเทมอุ้ยเมาเลื่อน อ๋อตอนนี้ป้อมแหกไปพร้อมๆกันเลยครับนี่ ตอนนี้โอ้โอฟิเลียเดินมาอยู่ไกลขนาดนี้โอ้ stun ไม่โดนนะเปเปอร์ตายเองหรือเปล่าโอ้โหดูคีปครับ เนี่ย เต่ามาเคอร์ฟิวใส่หน้ายิงยิงอ๋อติด stun ไปแล้ว พ่นกลายเป็นม้านินมังกรเลย โอ้ my god โอ้โหโอฟิเลียออกมาเป็นไอ้นี้ไม่ใช่ออกดิ ยังไงดี จับมาเป็นวากาบอลลีดเดอร์ซึ่งมี skill หนึ่งเป็น ไอ้ขว้างไอ้ยิงลำแสงนำน้ำออกมา โอ้ตอนนี้สเกลเดินอ้อมเข้ามาเอนจิเนียร์เป็นเหยื่อแน่นอนนะสตันป้าเขานะครับไล่ตีคนละที คนละทีล่วงไปแล้วครับเอนจิเนียร์ พูดถึงคือโอ้โอฟิเลียนี่เมื่อกี้ล้มเป๊ปไปได้ง่ายๆเลยเพราะว่ามีไอเนี้ย3ตัว damage คนละ60ใช่ไหมแล้วก็พ่นท่าหนึ่งอีก100แล้วก็ skill ด้วยตัวเองอีก200โอ้โห เป๊ปนี้โดน burst damage แบบเจอล่วงไปเลยเป๊ปเบิลของเราซึ่งมีเลือดโอ้ตอนนี้พันหนึ่งละ โอเคนะตอนนี้ แมงมัดเดินสวนมา stun เข้าหน้า Eruption ใส่หน้าแล้วอุ้ยมีงาน เนี่ย โอ้เมื่อกี้อาจจะแบบว่าเอ้ยทำไมเป๊ปไม่หันไป stun เพราะว่าแรสเซอรี่เข้ามากิ๊ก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 รัวเลยครับ นายแหก นี่ก็เข้าสู่โหมดแบบดัน ดัน ต่อแทงด้วยเพื่อ อันนี้โทชิเลอร์ไม่ได้มาดันอะไรกับเขาแล้วเพราะว่า อะไรไม่รู้เต่านี้แบบมาด้วยตลอด โอ้ตอนนี้ แมงมันจะได้เป็น CK แล้วอีก10 บาทได้แน่นอน ส่วนสเกล ทำทีท่าว่าจะเอาคาเคนนะเพราะคาเคนเลือด1,000ตายหรือเปล่า เต่ามีเคอร์ฟิลด้วยเนี่ยมาป้าบ อันติเคอร์ฟิลซูมปังโอ้โหเลือด1,000ครับ สึนามิ โอ้โห ใครดูไม่ทันใครดูไม่ทันผมเดี๋ยวผมก็ย้อนไปดู นี่ฮะคือตอนแรก เนี่ย ใบปั๊บใบปั๊บเจียวเซิร์ฟปั๊บปั๊บ นี่ฮะ อันนี้หนีไปแล้วเต่าหันมาเอาบิงที่นกครับแล้วก็ โอ้โหคือเมื่อกี้นก เนี่ยมาส่งบิงให้เต่าเต่าเลยเดินหันกลับมาเก็บบิงแล้วก็บิงไปฆ่าคาเคนนะครับ โอ้มีกอด โอ้มีกอดเนี่ยตอนนี้เต่ารวมว่าเต่าได้บิงแล้วนั่นเองได้บิงปุ๊บใช้เลยได้ปุ๊บใช้เลย คาเคนล่วงเลยดีกว่า โอเคครับ นี่เล่นบนเจอกับแม็กมัสอู้โดนสตันใส่หน้าไปไม่เจ็บหรอกจ้า เนี่ยปั๊มยาแดงแล้วเพื่อความปลอดภัยทั้งที่เลือดมีอยู่นิดเดียวโอ้ใช้แบบไม่รู้จะพูดไงตอนนี้มีแสงว้าวจาก โอ้เป็นคาเคนนี่ครับ แสดงความต้องการหรือเปล่ามา3ขนาดนี้ อ้าว โอ้ตอนนี้แมงมัดวาร์ปไปน่าจะเลนกลางหรือเปล่าตอนนี้อู้แล้วสลี่เกี่ยวไว้ครับ เรียบร้อย ซึ่งนัสลี่มีดับเบิลแล้วก็เกี่ยวเป๊ปไว้ แมงมัดวาร์ปมาเต่ามาพ่นเปี้ยตายโหง โอ้ my god อันนี้ GPM ของฝั่ง เอเชียนี่นำไป 7,000 เลยนะครับ โอ้ เนี่ยดันป้อมไม่มีทีท่าว่าจะมากันป้อมด้วย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
นี่เฟเบิลก็ได้มาเป็น power tape ค่าหนึ่ง นี่ เนี่ยออกมาเป็นคลิป3ตัวแล้วอุ้ยตอนนี้เป๊ป โดนนะโดนมีแสงซูมเข้ามาเต่าเข้ามาใบครับแห่หรือเปล่าแห่ไปแล้ว skill แรก โอ้โหสเกลเข้ามาใบไปที่ Engineer ครับ โอ้ my god โอ้งงไปหมดแล้วตอนนี้ผมพาไม่ทันนะพาไม่ทันโอ้ตอนนี้แมงมัส stun ไปแล้วครับ อุ้ยเต่าอุ้ย carry ของฝั่งเฮลบอลตายโหงไปแล้วครับตอนนี้คาเคนก็น่าจะเป็นอีกตัวหรือเปล่าตอนนี้แมงมัดคูดาวได้แล้ว stun ป้าบ มีการเป่ามา เรียบร้อยครับเต่าเป่าถุยเต่าเป่า skill หนึ่งใส่หน้าไปเลยเมื่อกี้สุดยอด ตอนนี้เป๊ปเกิดแล้วไม่รู้ว่าซื้อเกิดหรือเปล่า แต่ไม่เกิดไปจัง ตอนนี้โอ้แมงมัดบิงเข้ามาเปิดแล้วครับ เต่าเข้ามาใบโอ้ไม่มีอะไรมากกว่านั้นเพราะว่ามานาหมดกันแล้วหรือเปล่าโอ้ยมีโนทอสตันไม่โดนนะครับ อันนี้อู้หลบ ไม่โยนโอ้แน่นอนครับจังหวะนี้ โอ้เป็นได้คิวไปของฝั่งโซซิสนะเราเป๊ปโยนเข้าไปในป่าเลยเอ้ยเข้าไปในบ้านของตัวเอง โอ้แต่แต้มนี้ห่างกันเยอะมากนะ14-4นะครับผม นี่สเกลเข้ามา ป่วนนะป่วนขอหนึ่งทีได้ไหมแล้วนี่เป็นไงล่ะเจ็บไปละ ตอนนี้ก็ฝั่งลิเจียนก็มาหวานตรงนี้หวานตรงนี้ หวานฟ้าตรงนี้ เนี่ยมีหวาดของสเกลหวาดต้นทุนต่ำนี่เอง หวาดตรงนี้ เนี่ยมีเฮลบอลมาฝากหวานตรงนี้เพราะดูว่าไอ ลีเจียนมันจะเอาคองหรือเปล่า คนนี้ก็ฟาร์มกันอีกแล้ว โอ้เต่ามาเป็นทั้งบิงทั้งแท็บเล็ตเลยครับแล้วก็สเกลมาเป็น อ๋อ Abyssal School ไอเทมดูดเลือด ซึ่งคีปของโอฟิเลียจะได้ไปด้วยตัวนี้ต่ำกว่าเดิมนะมาครับ ฉายแสงโดนฉายแสงไปจากโซซิสว่าไง ว่าไง ว่าไง ยังไงต่อ แบร์ skill หนึ่งไปแล้วใบไปแล้วยังไงแมงมัดแมงมัด โอ้ตอนนี้ Engineer กลาง Energy Field เบ้าไปแล้ว เหวอเลยทีนี้ โดนเกี่ยว stun มินฮอลูดไปแล้วหนึ่งตัว โอ้เปเปอร์ stun บอลด้วยครับเมื่อกี้แล้วก็โซซิส stun บอลนี้มีการตีจากและสเลียโอ้โห อีรับชั่นใส่หน้าไปแล้วแม็กมัดตอนนี้โอ้มีการฮิวจาก เอาพีเดียแม็กมัดเมื่อกี้ stun ไป2ตัวสวยมากเลยแล้วก็เนี่ยโอ้ยซูมมาแล้ว อ้าว ทำไมไม่ซูมอ่ะ โอ้ตอนนี้แม็กมัด stun ป๊าบแล้วซูมมาแล้วปีอ่าง เหลือแต่ซาก AWP ครับ my god <laughs> โอ้โห แล้วก็ ฝั่งลีเจียนเป็นฝ่ายชนะไปนะครับผมสำหรับเกมนี้ ผมมีการคอจี มีการคอจีจี โอ้มีการเซลสเกลก่อนออกด้วยครับก็โอเคครับเมื่อกี้เป็นแมตช์นี้เป็นแมตช์เจอกันระหว่าง2ทีมนี้ โอเคครับจบไปแล้วสำหรับ แมตช์การเล่นของ 2,000 เซิร์ฟต่างประเทศนะครับ ยังไงถ้า มีคำติชมอะไรก็สามารถ ติชมได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิป YouTube นี้เลยแล้วกันนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย